ใครๆก็บอกว่าธุรกิจเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ แต่หนังเรื่องนี้ Top Secret วัยรุ่นพันล้านกำลังจะเปลี่ยนความคิดของคุณ เมื่อ GTH หยิบเอาชีวิตจริงของเถ้าแก่น้อยมาทำหนัง playchannel ก็ขอหยิบหนังเรื่องนี้มาสร้างสรรค์รายการที่จะบันดาลใจให้วัยรุ่นทำธุรกิจ วัยรุ่นปั้นล้าน The Premium Project ร่วมสนับสนุนให้วัยรุ่นทำธุรกิจโดย ธนาคารกรุงไทยและ เอส เอฟ
จะเหนื่อยก็อย่ายอมแพ้ โว้มันคงมีสักวัน โอกาสจะเกิดก็ยังมีหวัง เพราะมันยังไม่จบ แค่วันนี้ยังไม่เจอ คงชนะสักวันโว้
สวัสดีครับ มาพบกับเผือกอีกแล้วนะครับ กับรายการนี้ครับ วัยรุ่นปั้นล้าน The Premium Project ครับ เป็นรายการเรียลิตี้ที่เราทำขึ้นนะฮะเพื่อสรรหาวัยรุ่นพันล้านคนต่อไปครับ ติดตามชมได้นะครับกับรายการวัยรุ่นปั้นล้าน The Premium Project เวลาดีๆ ทุกวันศุกร์ สองทุ่มตรงแบบนี้ครับ ทางช่อง playchannel ครับ ตอนนี้หลาย ๆ คนอาจจะสงสัยแล้วนะครับว่า GTH ออกมาหาวัยรุ่นที่มีหัวสมองทางธุรกิจเนี่ย เอ๊ะแล้วจะใช้เกณฑ์อะไรในการตามหาครับ พูดถึง GTH นะครับ เรื่องอื่นเป็นไม่ได้ครับ นอกจากหนังหรือภาพยนตร์เท่านั้นครับ เราเปิดโอกาสให้ส่งของพรีเมียมที่สร้างจากภาพยนตร์ เรื่องไหนก็ได้ของทาง GTH ครับ ส่งมาได้ทุกๆสื่อครับ วาดรูปไม่เป็นเหรอครับ เขียนมาก็ได้ครับ ส่งมาเป็นตัวหนังสือ เขียนบรรยายออกมา หรือถ้ามีทักษะในการวาดรูปครับ วาดเป็นรูปออกมาก็ได้ อ่า เอาให้เราเข้าใจ หรือถ้าขยันแรงเยอะ แรงมันเหลืออัดอั้นตันใจอยากทำงานนะครับ ส่งเป็นคลิปวิดีโออันนี้เราก็ไม่ว่ากันครับ และทั้งหลายทั้งมวลที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตอนนี้เราเปิดรับสมัครและปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ดูอยู่แล้วตอนนี้กำลังสเก็ตภาพแล้ว ขยำทิ้งได้เลยนะครับ ปีหน้าค่อยมาเจอกันใหม่ครับ ช้าไปนิดเดียวนะครับ ตอนนี้เนี่ยมีคนส่งเข้ามาแล้ว ได้ข่าวว่าเยอะมากเกือบเกือบสองร้อย ชิ้นนะฮะ โอ้โห ชักอยากเห็นแล้วครับว่าไอเดียของน้องๆ ไอเดียของวัยรุ่นไทยสมัยนี้มันจะสักแค่ไหนครับ ไปชมภาพบรรยากาศของการคัดเลือกกันเลยดีกว่าครับ
การแข่งขันหาวัยรุ่นพันล้านคนต่อไปได้เริ่มต้นแล้วครับ และในระยะเวลาที่ทางรายการเปิดรับสมัครในเว็บไซต์วัยรุ่นพันล้านเพียง ยี่สิบ วัน ก็มีวัยรุ่นที่หลงผิด เอ้ย หลงรักในธุรกิจ ส่งไอเดียกันเข้ามามากถึง มากถึง มากถึง หนึ่งร้อยหกสิบแปด ทีมครับ เยอะใช่ไหมครับ อย่างว่าล่ะครับ โอกาสดีๆอย่างนี้ใครก็ต้องอยากลอง ซึ่งไอเดียของแต่ละทีมนั้นก็น่าชื่นชมสุดๆครับ แต่ทั้ง หนึ่งร้อยหกสิบแปด ทีมนั้น มีผู้ชนะได้เพียงไม่กี่ทีมหรอกครับ เพราะฉะนั้นในรอบต่อไปนี้ เราจะคัดพวกเขาให้เหลือเพียง สิบ ทีมเท่านั้น เรียกได้ว่ารอบเดียวตกไปเกือบหมดเลยครับ หลังจากนั้นรอบต่อไปเราก็จะคัดออกอีกครึ่งหนึ่ง ให้เหลือเพียง ห้า ทีม มาแข่งกันจนได้ผู้ชนะที่เรามีรางวัลเตรียมไว้ให้พวกเขา สาม รางวัลใหญ่ ได้แก่ทีมที่มียอดขายเยอะที่สุด กับรางวัลเงินสด ห้าหมื่น บาท รางวัลออกแบบยอดเยี่ยม และรางวัลวางแผนการตลาดยอดเยี่ยมอีกรางวัลละ สองหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งถ้าทีมไหนทำได้ดีที่สุดในทุกๆด้าน ก็รับไปเลยเนื้อเนื้อเน้นๆ หนึ่งแสน บาท
ฮะ เงินรางวัลหนึ่งแสนบาทเลยเหรอ เฮ้ย โอ้แล้วไม่บอกแต่แรกครับนี่เห็นอย่างนี้นี่ผมนี่ครีเอทีฟโฆษณาเก่านะครับเรื่องดีไซน์เรื่องไอเดียนี่ยกให้ผมเลยหนึ่งแสนใช่ไหมเดี๋ยวลงด้วยเลยทันป่ะ ฮะ ทำไมอ่ะ อายุเกิน อ้าวทำไมอ่ะแก่แก่แล้วไม่มีโอกาสในสังคมหรือไงอ่ะ โอ้เอาละครับ คนแก่ต้องอดใจไว้ก่อนนะครับเพราะว่ารายการนี้ชื่อก็บอกแล้ววัยรุ่นปั้นล้านนะครับเพราะฉะนั้นวัยแก่รอก่อนเราเปิดรับสมัครเฉพาะ สิบห้า ถึง ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นและตอนนี้นะครับเราได้ผลงานที่ส่งเข้ามาถึง หนึ่งร้อยหกสิบแปด ทีมครับโอ้โห หนึ่งร้อยหกสิบแปด ทีมในรอบแรกนี้ผมบอกตรงนี้เลยว่าจะถูกคัดออก หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ทีมครับ โอ้ช่างเป็นการแข่งขันที่โหดร้ายเหลือเกินเอาเหลือไว้แค่สิบทีมสุดท้ายเท่านั้นเพราะฉะนั้นใครล่ะครับที่จะเป็นคนที่มีจิตใจที่มันเหี้ยมหาญเป็นคนที่โหดร้ายพอแล้วก็กล้าที่จะฝ่าดง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ทีมที่พร้อมจะลุมกระทืบได้ทุกเมื่อคนคนนั้นต้องแน่จริงครับและผมได้เตรียมมาแล้วสามคนด้วยกันครับสามคนนี้พอร์ตไม่ธรรมดาครับทำร้ายจิตใจคนมานักต่อนักแล้วเราไปชมโฉมหน้าของคณะกรรมการทั้งสามกันเลยดีกว่าครับ
งานยากของการแข่งขันครั้งนี้ก็คือการหาคณะกรรมการที่จะมาตัดสินผลงานของเหล่าวัยรุ่นที่ส่งเข้ามา ซึ่งในครั้งนี้เราได้กรรมการสามท่านที่แต่ละคนมีประสบการณ์ที่เหมาะสมกับการแข่งขันครั้งนี้มากที่สุด กรรมการท่านแรก เขาคือผู้กำกับภาพยนตร์ที่มีผลงานโดดเด่นมากที่สุดคนหนึ่งของเมืองไทย มีหนังทำรายได้ร้อยล้านบาทสองเรื่อง ได้รับรางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมจากทั้งในและต่างประเทศ และผลงานล่าสุดของเขาก็คือหนังที่เล่าเรื่องของวัยรุ่นที่ต่อสู้จนกลายเป็นเศรษฐีพันล้าน นี่คือกรรมการที่เข้าใจในภาพยนตร์มากที่สุด และเป็นคนที่เข้าใจในวัยรุ่นมากที่สุด กรรมการท่านที่หนึ่ง ยง ทรงยศ สุขมากอนันต์
รู้สึกดีที่วัยรุ่นไทยแบบพออยากทำอะไรแล้วก็ลุกขึ้นมาทำอ่ะ
กรรมการท่านที่สองเบื้องหลังความสำเร็จของหนัง GTH ทุกเรื่องมีเขาอยู่เบื้องหลัง หลายไอเดียของพรีเมียมที่เขาคิด สร้างความประทับใจให้กับผู้ชม ผู้ชายที่อยู่เบื้องหลังงานโปรโมททั้งหมดของหนัง GTH ผู้ชายที่รู้วิธีการทำหนังให้ดังมากที่สุดในประเทศไทย Creative Director แห่งบริษัทสวัสดีทวีสุข เดี่ยว วิชพัฒน์โกจิ๋ว
คนที่จะคิดไอเดียของพรีเมียมขึ้นมาได้เนี่ยมันต้องเข้าใจหนังเป็นอย่างดีก่อน
กรรมการท่านสุดท้าย ผู้หญิงคนเดียวของเรา ศิลปินนักวาดภาพประกอบและออกแบบของพรีเมียมชื่อดัง ผลงานของเธอคนนี้ปรากฏอยู่มากมายในนิตยสารและสินค้าต่างๆ เชื่อได้เลยว่าผลงานของเธอต้องเคยผ่านตาคุณสักครั้งแน่นอน และจากประสบการณ์ของเธอ ต้องบอกว่าไอเดียของพรีเมียมที่ส่งเข้ามา ถ้าไม่ดีจริง เธอคนนี้ไม่มีทางให้ผ่าน นวล นวลตอง ประสานทอง
นงคิดว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากที่เปิดโอกาสให้น้องๆได้ส่งผลงาน หลังจากนี้ไปอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยเมื่อเจอพี่ๆทุกคนแล้วก็กรรมการทุกท่าน
และนอกจากกรรมการทั้งสามท่านแล้ว เรายังมีผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในทุกกระบวนการผลิตของพรีเมียมหนัง GTH ซึ่งจะมาเป็นพี่เลี้ยงให้กับเหล่าวัยรุ่นที่ผ่านเข้ารอบ พวกเขาคือ พี่พริกกับพี่ตั้มจากแผนก New Business and Development ของ GTH ช่วงเวลาของการตัดสินที่น่าตื่นเต้นใกล้เข้ามาแล้วครับ ย้ำกันอีกทีนะครับ กรรมการทั้งสามท่านต้องทำให้ทีมตกรอบถึง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ทีม
สวัสดีครับพี่ๆครับสวัสดีครับ วันนี้เรามีผลงานนะครับของน้องๆที่ส่งประกวดจากวัยรุ่นปั้นล้านมา
เป็นยังไงล่ะครับ อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะครับว่าไอ้สิบทีมสุดท้ายที่มันผ่านเงื้อมมือกรรมการนั้นสุดแสนจะโหดเหี้ยมของเราเนี่ย จะเป็นทีมไหนบ้าง ไอเดียมันจะเจ๋งจริงหรือเปล่านะครับ และอีกไอ้ร้อยห้าสิบแปดทีมที่ตกรอบไปเนี่ยจะเครียดแค้นไหม จะมีวิ่งตามกระทืบกรรมการเหมือนฟุตบอลไทยไหม ติดตามชมช่วงหน้าครับอุ้ยตื่นเต้นเหลือเกิน